ใส่ชูรสเข้าไปครับ น้ำตาลครับ ซอสหอยนางรมครับ ซอสปรุงรสครับ ใส่พริกแดงจินดาหั่นซอยเข้าไปนะครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้ nonghan channel จะพามาทำเมนูผัดตับไก่ใส่เห็ดฟางนะครับ วัตถุดิบของเราก็มีตับไก่ แล้วก็เห็ดฟางนะครับ พริกจินดาหั่นซอย น้ำมันหอยครับ ชูรส น้ำตาลครับ ซอสปรุงรส กระเทียมครับ ต้นหอมนะครับ ครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราก็ไปลงมือใส่น้ำมันไปครับ กระเทียมใส่เข้าไปครับ ก็ประมาณนี้เลยครับ แล้วก็จะเอาตับใส่เข้าไปครับ ไม่ต้องเพิ่มน้ำเลยนะครับ ครับ เราก็จะมาปรุงกันเลยนะครับ ใส่ชูรสเข้าไปครับ น้ำตาลครับ ซอสหอยนางรมครับ ซอสปรุงรสครับ ใส่พริกแดงจินดาหั่นซอยเข้าไปนะครับ เห็ดฟางใส่เข้าไปนะครับ ใส่ต้นหอมเข้าไปนะครับ นี่เลยครับ ผัดตับไก่ใส่เห็ดฟางนะครับ แล้วก็ไปจัดเสิร์ฟกัน ครับ ผัดตับไก่ใส่เห็ดฟาง ถ้าชอบเมนูนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเมนูต่อๆ ไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ